หลุดโฟกัส หมาก ปริญเผยโมเมนต์อบอุ่นงานแต่งพี่สาวแต่ภาพนี้แย่งซีนเต็มๆหมาก ปริญเผยโมเมนต์อบอุ่นชื่นมื่นงานแต่งของพี่สาวเมียงแต่ช็อตเด็ดภาพสุดท้ายภาพคู่ว่าที่เจ้าสาวตัวเองเช้าวันนี้ 12 กุมภาพันธ์ 66 หมาก ปริญสุภารัตน์พระเอกสุดฮอตเผยภาพบรรยากาศอบอุ่นในงานวิวาห์พี่สาวสุดที่รักเมียงโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @mark_ปริญเผยนาทีทำหน้าที่น้องชายโดยให้พี่สาวควงแขนและเดินส่งพี่สาวให้กับเจ้าบ่าวสวมแหวนท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและคนสนิทของทั้งสองฝ่ายมาร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมากนอกจากนี้หนุ่มหมากได้เผยบรรยากาศอบอุ่นชื่นมื่นภายในงานมุมต่างๆโดยมีสาวคิมอยู่ด้วยและที่สะดุดตาสุดๆเป็นภาพสุดท้ายของหนุ่มหมากคือภาพคู่ว่าที่เจ้าสาวตัวเองหันหน้าเข้าหากันอย่างอ่อนโยนท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับพี่เมี่ยงและแซวภาพสุดท้ายกันจำนวนมาก